เอาว่าจังไรเกาะ
อ่ะ
ฟัน
พร้อมแล้วบ่
เออ พร้อมแล้ว อันพ่อใจกาฬสินธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ พ่อใจกาฬสินธุ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาวิ่งบนหลักสิบ 6 รอง 1 ขาดเนาะ เนาะพี่เนาะ บนขาดเลยเนาะ
แม่น แม่นนั่นแหละ ก็ว่ามันบ่ทันได้นิ่ง
แม่น บนขาดแต่ว่าล่าง
อ๋อ เว้ากันวันวันน่ะนิ่งกันบนนั่น
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้อาจสินิ่งอยู่เด้องวดนี้ เพราะมันตรงมื้อตรงเว็นล่ะ
ตรงมื้อตรง โอ้ เมื่อกี้นี่มันบ่ตรงมื้อว่าเถาะ <laughs> เออ แม่นอยู่ มันออกวันที่ 17 เนาะ
มันหลุดมาตั้งแต่อันเข้าสองนั่นล่ะ มันก็เลยเขียนมาสองงวดเลยนั่นน่ะ
เออ มันหลุด มันหลุด
แม่น มันหลุด
มันบ่ตรงมื้อ เอ้า รอบนี้มาแล้ว ตรงมื้อเด้อบัดนี้เด้อ
ตรงมื้อแล้ว คิดว่าสิบ่พลาดหรอก
อ่ะ วันที่ 1 กพ. 68 พ่อใจกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ฉายาเลขวิ่งไม่ยอมหลุด อ่ะ วิ่งหยังก่อนเฮา ว่ามา
บน 1 กับ 6 คือเก่าล่ะ บ่หนีไปไสเลขสองตัวนี่
โอ้ ยังทีรีแม่นบ่
แม่น
วิ่ง
สี่งวดหรือห้างวดล่ะบ่นี่ <laughs> 1 กับ 6
หนึ่ง
บน
ตัวหนึ่งบ่ รองหกบ่
แม่น แม่น
เด่น 1 รอง 6 ตัวเด่นนี่คือ 1 เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิวงกลมไว้ให้ตัวเด่น อ่ะ จับคู่ค่ะ
ที่ส่งไปให้บ่เอาดอก เอาจับคู่เอาแค่สามหางพอ
ว่ามาเลยค่ะ เอาสดๆ กันนี่ละ
17
17 ค่ะ
19
19 ค่ะ
62
62 ค่ะ
เออ แค่นี้ละบน
อ๋อ มีบนมีสามหางเนาะ สามคู่เนาะ
บ่ต้องเอาหลาย แม่น แม่น เพราะว่าถ้ามันกลับมาเดินกัน มันเข้าโลด
ฟันกันจะๆ เลยแม่นบ่
แม่น แต่ว่าบ่ได้กล้าเน้น เพราะว่ามันเบิ่งวันนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าว ล่างบาดนี่
โอ้ มี บ่ทันได้เน้นเนาะ เป็นเด่น
แม่น
เป็นเด่นหรือเป็นวิ่ง วิ่งล่าง
ตัวไหน ข้างบนหรือข้างล่าง
ล่าง ล่าง
โอ้ ล่างบ่ เอาเป็นตัวเด่น ตัวเด่น เพราะมันก็เด่นสองตัวคือเอามันก็ได้
เด่น เด่น เด่นล่าง เด่นล่าง อ่ะ ว่ามาเลย
1 กับ 3
1 กับ 3 เอ้า 1 ว่าแม่น 1 กับ 2 บาดนี้ 1 กับ 3 เด้อบาดนี้เด้อ
ตัดสองหนี ตัดสองหนี
ตัดสองออกแล้วแม่นบ่
แม่น
จับคู่มาเลยค่ะ
17
อ่ะ ตัวเดียวกับบนเด้อบาดพี่น้องเอ้ย
แม่น แต่ว่าเลขมันชนกันมักหนึ่งหลายนะ
รอบนี้นะ
แม่น ทั้งบนทั้งล่างละมักหนึ่งหลาย
เออ อ่ะ 17
18
18
19
หนึ่ง เอาเก้ามีอีกทีเดียวนี่ มีล่างนี่บัดติ
เผื่อไว้ เผื่อไว้ เผื่อไว้อยู่ข้างล่าง
โอเค 17 18 19
แต่ว่ามันชนกันทั้งบนทั้งล่างไงวะเนาะ
เด่น เด่นตัวไหน 1 กับ 3 นี่
1 กับ 3 นี่ที่เด่นซ้ำๆ กัน แต่ว่าถ้าจับคู่แล้วที่เด่นให้อยู่ สองตัวอยู่
อ่ะ โอเค เด่นเด่นเท่าๆ กัน
3 บาทนี่
อ่ะ 3 บาท
37
โอ้ มีหลายคู่ตัวนี้
มีอยู่หกคู่ เพราะว่าเอาสามมาจับ ตัดไปอีก
37
38
38
39
39
นี่ละ ที่นี่ตัวมัก ตัวมัก 18 กับ 38
18 กับ 38 เอา ตัววงกลมไว้เด้อพี่น้อง 18 กับ 38 ตัว
แม่น เพราะว่ามันนั่น สองสูตรหนึ่งมันชนกันนั่น เลขมาจับคู่
ค่ะ เซียนใจกาฬสินธุ์เนาะค่ะ หรือว่าพ่อใจกาฬสินธุ์ เน้นล่างให้แล้ว แต่ว่าบนเพิ่นบ่ทันได้กล้าเน้น
แต่บนเมื่อกี้ บ่ได้กล้า บ่ได้กล้า เบิ่งงวดนี้ก่อน
ค่ะ แต่เมื่อกี้นี้ 1 กับ 2 เด่นล่างก็มา 2 อยู่เนาะ แต่ว่าเฮาไปวงกลมที่ 27 มันออก 23 มาดู จับ 11 กับ 22 เนาะ พลาดไปแต้มเดียวเนาะ สีไปแต้มเดียวนี่พี่น้องนี่
ตอนไปเล่น ไปเล่นสองนี่ได้เล่น 2 22 24 25 27 เนาะ
เอาแสดงว่าเลข
ตอนไปเล่นนะ
เลขหลักล่างนี่มาหลักสิบบ่
แม่นแม่น ปกติมันก็สิมาหลัก 10 นั่นล่ะ
บ่
1 กับ 3 นี่ ปกติก็สิมาหลัก 10 นั่นล่ะ
ค่ะ 1 กับ 3 นี่ ปกติมาหลัก 10 แม่นบ่
แม่นแม่น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เอาแสดงว่าพ่อยังปักหลัก 10 ล่างให้คือเก่า แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ก็ 2 เข้าหลัก 10 เนาะ
แม่น
งวดเมื่อกี้นี่ก็ 2 เข้าหลัก 10 นี่ สำหรับล่าง แต่ว่าบนเฮาหลุดไป เพราะว่าบนหลุด แต่ว่าล่างยังคือเก่ากะพ่อลาวก็จับหลัก 10 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ 1 กับ 2 งวดที่ผ่านมา รอบนี้เพิ่นก็จับหลักให้คือเก่า คือ 1 กับ 3 เพิ่นเน้นเทิงสองหลักคือ 18 กับ 38 ระหว่างจับคู่ อ่ะ เอาพ่อ มีแนวใดสิฝากเอฟซีบ่พ่อ
อันงวดนี้ก็คิดว่าสิบ่พลาดดอกติ ถ้าเอฟซีมักก็จัดไว้นะ
เอา มัน
แต่พอข้างล่างเด้อ ข้าง
มันก็เป็นตัว มันเป็นตัวเด่นอยู่ดิ
เอ๊ะ
เออ เพราะว่าบ่หลุดนะ ก็สิว่า เลขวิ่งพ่อบ่หลุด
มาเฮ็ดไปเฮ็ดมามันลืมอีกสูตรหนึ่ง แต่นี่ก็เลยอันนั่นล่ะ ก็เลยได้เปลี่ยนให้นะ ที่ส่งไปให้
บ่
เพราะว่ามันเฮ็ดด่วนๆหลาย มันก็ลืม มันมีหลายสูตร มันก็เลยลืมเนาะ
ค่ะพ่อ บ่เป็นหยังค่ะพ่อ โอ้ แต่ว่า 3 นี่เด่นล่างแน่ 3 นี่เนาะ อ่ะ พ่อขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ค่ะ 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 พ่อ สวัสดีค่ะ
ขอให้มันหมาน
ขอให้พ่อเฮงๆ ปังๆ รวยๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
จ้า จับไปหลายๆลอตเตอรี่ <laughs> ผู้ขายลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อยู่กับเจ้าของ ลอตเตอรี่อยู่กับเจ้าของอยู่แล้วล่ะ
นั่นแล้ว ผู้ใดจับอัน ผู้ใดอันเอาลอตเตอรี่นั่นจับไปหลายๆ 38 น่ะนะ
เด้
จับไปหลายๆ 38 อ่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอ้า สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
เอาพี่น้อง สำหรับพ่อใจกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบน 1 รอง 6 เด่นบน เด่นบน 1 หลัก 10 เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มี 17 19 62 ส่วนเด่นล่าง 1 กับ 3 เด่นเท่าๆกัน จับคู่มี 17 18 19 37 38 39 เน้นที่ 18 กับ 38 จับหลายๆเด้อพี่น้อง 3 ชนกันหลายสูตร 3 นี่ชนกันหลายสำนัก เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลข อ่ะ ไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ติด 3 โอ้ 3 นี่มาหลายสำนักแล้วสำหรับช่องแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮงๆปังๆเด้อพี่น้อง